พร้อมยัง พร้อมยัง ค่ะ วันนี้ วันนี้นะคะ เรามาดูโครงการ หก โคตรขุนสมานนะคะ หลังจากที่เราไปดูแข่งรถนะคะ MotoGP นะคะ ชิงแชมป์ระดับโลกนะคะ เรามาแวะดูบ้านกันดีกว่าค่ะ ข้างในเนาะ ว่าในตัวบ้านของโครงการเราเนี่ยมีให้อะไรบ้างนะคะ สำหรับหลังนี้เนาะ โครงการ หก อันนี้นะคะจะเป็นพูลวิลล่านะคะ แล้วก็มี terrace ให้ด้วยนะคะ ออกแบบแบบสไตล์นอร์ดิกทันสมัยมากเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ แล้วก็สังเกตในส่วนที่เป็นฝ้าข้างบนของเรานะคะ จะยกระดับสูงนะคะ ให้ตัวบ้านโปร่งนะคะ เหมือนสไตล์แบบยุโรปเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูด้านในห้องนอนนะคะ ที่นี่เราจะมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ส่วนที่เป็นห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องนะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของเราจะเป็นตกแต่งสไตล์กระเบื้องลายมินิมอลนะคะ จะเป็นโทนขาวนะคะ แล้วก็ตัดกับลายไม้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราจะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ ต้องขออนุญาตช่างนิดนึงนะคะ <laughs> ขอโทษนะคะ กำลังพักเที่ยงเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ในส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำของตัวบ้านที่เราให้เลยนะคะ บ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราให้ในส่วนที่เป็นพูลวิลล่าไปเลยนะคะ แล้วลูกค้าก็ไม่ต้องไปหาช่างเอง เราทำมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เราออกแบบตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลย ส่วนห้องนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนที่สามนะคะ ที่มีสระว่ายน้ำที่มีสระว่ายน้ำที่ได้เห็นวิวสระว่ายน้ำอะค่ะ สระว่ายน้ำที่อยู่ด้านนอกตรงนี้ค่ะ เปิดมาจะมีสองห้องนอนที่เจอสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะคะ มีสอง สองห้องด้วยกันนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ เราขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดไปในส่วนที่เป็นเทอเรส อยู่ตรงหลังคาในส่วนที่เป็นโรงจอดรถนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ อันนี้โทรทักเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า นะคะ เทอเรสจะอยู่ด้านบนนี้เลยจ้ะข้างบนนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย